สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับ วันนี้ผมสิมา เว้าถึงเรื่องหนูขุนนะครับบ่อหนูขุนควรเฮ็ดจั่งใดนะครับ แล้วก็ บ่อส่ำนั้นส่ำนี้ควรสิใส่หนูประมาณใดนะครับถ้าบ่อเป็น ลักษณะอาการแบบนี้เราต้องแก้ไขจั่งใดนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกฟังครับ บ่อหนูขุนนี่ก็สิมีอยู่ จั่งใดล่ะปัญหาก็สิหลายอยู่เนาะครับสำหรับบ่อหนูขุน เราก็ต้อง ใส่ใจเขานำนะครับ ปัญหาแรกนะครับ บ่อหนูขุนนี่เราก็ต้องใส่หลายโตเนาะท่านผู้ชมสำหรับหนูขุนนี่ มันจั่งสิ จั่งใดล่ะหนูขุนมันต้องใส่หลายๆโตบัดนี้หัวอาหารเราก็ต้องมีตลอดนะครับ หัวอาหารก็ต้องแบบว่าบ่ต้องให้เขาขาดหัวอาหารนะครับนี่เขาเอิ้นหนูขุนเนาะท่านผู้ชม ก็สิเป็นหนูปกตินั่นล่ะเป็นหนูพุกหนู นาแบบปกติแหละแต่ว่าหนูขุนก็นี่ก็คือ แค่อาหารครับเป็นเอาอาหารมาขุนเขาก็เอิ้นเป็นหนูขุนครับ กับหนูเนื้อนี่ก็คือ กันนี่แหละหนูขุนหนูเนื้อนี่แหละกับหมู่นี่แหละขุนเป็นหนูเนื้อ ขุนเป็นพ่อพันธุ์นะครับประมาณนี้ สำหรับบ่อนะครับอันนี้ก็สิเป็นบ่อประมาณ เมตร จะได้ปะประมาณ2เมตร ยาวไปนี่ยาวไปนี่ประมาณ2เมตรเด้อท่านผู้ชม กว้างประมาณ เมตรหนึ่งบ่นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ เกือบเมตรหนึ่งเลยล่ะ บัดนี้บ่อนี้ผมใส่ หนู12โตนะครับก็ถือว่า พอดีอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ใส่ได้หลายกว่านี้อยู่ ใส่ได้ประมาณ จักให้ไปจัก20นะครับหนูสิใหญ่ดีนะครับบัดนี้ สำหรับบ่อของผมนะครับท่านผู้ชม บ่อของผมสิใส่บ่หลายโตเพราะว่า มันเป็นบ่อกลางแจ้งแล้วก็บ่สามารถ เจาะข้างเทิงได้นะครับเพื่อสิให้ระบายอากาศเข้าง่ายเฮ็ดบ่ได้นะครับเพราะว่ายามฝนนี่ ฝนสิได้เข้าง่ายบัดนี้ผมก็เลยบ่เจาะปิดไว้หมดเลยบัดนี้มันก็เกิด ปัญหาอยู่ว่าอากาศบ่ถ่ายเทนะครับบัดนี้ เราก็เลยใส่หนูหลายโตบ่ได้ครับเพราะว่า มันจั่งใดล่ะอากาศมันบ่ เพียงพอกันบัดนี้มันสิเกิดเป็นแก๊สนะครับ บัดนี้บ่สิเกิดเป็นแก๊สปึ๊บนี่ หนูมันสิบ่ใหญ่ครับท่านผู้ชมหนูสิบ่ใหญ่ หนูสิบ่ใหญ่เลยหนูสิยาวหนูสิจ่อยนะครับ บ่ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นบ่อตัวเมียนะครับนี่ หาโตนะครับ สังเกตนี่บ่อสองบ่อนี่ ผมสิเปรียบเทียบณตอนนี้ครับสองบ่อนี่ความแตกต่างกันนี่ ความแตกต่างกันนี่ บ่อนี่สิเปิดมานี่มันสิอับ อับแล้วก็สิมี จั่งใดล่ะ เป็นแก๊สนะครับ เป็นแก๊สขึ้นมานะครับ ก็บ่ถือว่าหลายปานใด เพราะว่ามันก็หนูบ่หลายโต ซึ่งบ่อมันก็ใหญ่อยู่นะครับ ถ้าอย่างดีเป็นบ่อท่านผู้ชมนะครับ เป็นในร่มจั่งซี้ก็ควรเปิด บ่กระทั่งเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่อากาศมันถ่ายเทนะครับ อากาศเข้าอากาศออกได้นะครับท่านผู้ชม หนูสิใหญ่ได้สม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชม นี่ล่ะผม ปัญหาหนูขุนนี่ก็มีประมาณนี้ครับผม เรื่องอากาศนี่แหละสำคัญที่สุดเลย สำหรับหนูหลายๆ ตัวนี่ สำหรับบ่อนี่ก็บ่มีปัญหาหยัง เพราะว่ามันน้อยโต แค่ห้าโตครับ อากาศก็ถือว่าโอเค ใช้ได้เต็มที่นะครับ บ่ถือว่าอับนะครับ บ่ชื้นพร้อม ประมาณนี้นะครับ ก็สิบ่บอก ก็สิเว้าบ่ละเอียดปานใดนะครับท่านผู้ชม ก็สิเว้าพอคร่าวไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับหนูขุนเนาะ นี่ล่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีหนูหลายๆ จั่งซี้ ผมแนะนำว่า เฮาต้องเบิ่งลักษณะบ่อ หรือว่าจั่งใดล่ะ ความกว้างของบ่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ การเบิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าขุนนี่หัวอาหารต้องให้ บ่แม่นว่าสิให้อาหารน้อยๆ หนูหลายตัวจั่งซี้ อาหารหมดตลอด บ่แม่นว่าเขากินดีเด้ หัวอาหารเฮาน้อยจั่งซี้ เข้าใจบ่ท่านผู้ชม แบบว่าเฮาใส่หัวอาหารน้อยจั่งซี้ มื้อต่อมาหัวอาหารหมดจั่งซี้ แปลว่าหนูกินดี คือบ่อ้วนจั่งซี้ แปลว่าหัวอาหารเขาน้อยครับ หัวอาหารบ่เพียงพอนะครับ บัดนี้ผมใส่เบิ่งติล่ะท่านผู้ชม ใส่ไปทีละหลายๆ เลยนะครับ ก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าให้เขาอิ่มนะครับ เต็มที่ อิ่มเต็มที่นะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม ผมก็มาเว้าเรื่องหนูขุนนี่ล่ะให้ฟังนะครับ สำหรับบ่อของผมก็มันแก้ไขหยังบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นบ่ออยู่กลางแจ้งนะครับ บ่มีฮ่ม บ่มีหยัง เฮาก็เอาอันนี้เฮ็ดเป็นฮ่ม บ่เป็นฮ่มดอก กันฝนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอามาใส่บ่อวงจั่งซี้ครับท่านผู้ชม บ่อโบกจั่งซี้ แนะนำว่าใส่ห้ามเกิน 20 โตนะครับ สำหรับหนูเดือน 2 เดือนจั่งซี้ 2 เดือนปุ๊บนี่ก็ต้องฟ้าวแยกออกเลยนะครับ เพราะว่ามันสิแออัดกว่าเก่านะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่แบบว่าเจอปัญหาเฮ็ดเป็นบ่อหนูขุน แต่ว่าหนูบ่อ้วนบ่ใหญ่นะครับ หนูยาวจั่งซี้ ก็ลองเปิดขึ้นอับจั่งซี้ ก็ลองเอาหนูออก หรือว่าเฮ็ด ให้อากาศมันเข้าเนาะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ชาวเลี้ยงหนูทุกคนนะครับท่านผู้ชม ส่วนบ่อนี้เป็นพ่อพันธุ์ ผมสิเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์หมดซุโตเลย บ่ว่าน้อยบ่ว่าใหญ่สิขุนเอาเฮ็ดพ่อพันธุ์ มีอยู่ 12 โตนะครับ ตัวผู้ก็สิมีรุ่น 3 เดือนอยู่สองโต โตใหญ่กว่าหมู่เลยนะ โตกลางนี่แหละ กลางอิฐนั่นแหละท่านผู้ชม โตใหญ่กว่าหมู่นะครับ 3 เดือนนี่ผมแนมเบิ่งราวๆ บ่ต่ำกว่า 7 ขีด โตนี้ผมแนมเบิ่ง เพราะว่าเป็นหนูขุนเลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ถูกใจท่านใดหรือว่างงแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมไปชี้แนะ หรือว่าแนะนำ หรือว่าไปอ่านจั่งซี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าสงสัยหยังนะครับท่านผู้ชม อาจสิบ่รีวิวก็อาจสิบ่ดี อธิบายก็สิบ่เข้าใจปานใดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หนุ่มมาร์คก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม